นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ กัมพูชากำลังเร่งหาทางออกทุกเรื่อง เพราะมันรู้ดีว่าประธานอาเซียนคนต่อไปไม่ใช่คนใจดีอย่างที่เคยเจอ และนั่นคือเหตุผลที่ไทยเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไร แค่รอดูท่าทีแล้วเดินหมากเงียบๆ ก็ชนะแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นเยอะเลยนะ ไอ้ท่าทีร้อนรน การวิ่งเต้นพบปะผู้นำมาเลเซียอย่างคุณอันวาอิบราฮิม การพยายามจะปิดดีลเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลให้เร็วที่สุด มันมีเหตุผลซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องรีบขนาดนั้น เพราะพวกเขารู้เต็มอกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เก้าอี้ประธานอาเซียนกำลังจะถูกส่งไม้ต่อไปให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นของเขา และประเทศนั้นก็คือฟิลิปปินส์ ในโลกของการทูตเนี่ยนะคุณผู้ฟัง คำว่าศัตรูของศัตรูมันไม่ได้แปลว่ามิตรเสมอไป บางทีมันคืออาวุธที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ ไม่ต้องออกแรงจับ แต่มันกลับวิ่งมาช่วยเราเองซะอย่างนั้น มาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมฟิลิปปินส์คือฝันร้ายที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะ เก้าอี้ประธานอาเซียนเนี่ยมันหมุนเวียนกันไปตามลำดับตัวอักษรใช่ไหมครับ ปีนี้เป็นคิวของมาเลเซียที่มีคุณอันวาเป็นผู้นำ ซึ่งก็ดูจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะประนีประนอมกับทางกัมพูชาอยู่พอสมควร แต่ปีถัดไปไม้จะถูกส่งต่อไปที่ฟิลิปปินส์ที่มีประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์เป็นผู้นำ และปีถัดจากนั้นก็จะเป็นสิงคโปร์ เห็นอะไรไหมครับ เวลาของกัมพูชาในการเล่นเกมแบบเดิมๆ มันกำลังจะหมดลงแล้ว ทำไมผมถึงพูดว่าฟิลิปปินส์คือฝันร้ายของกัมพูชา เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปครับคุณผู้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่มันคือเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติและความมั่นคงล้วนๆ อย่างแรกเลย ฟิลิปปินส์ไม่เคยมองกัมพูชาด้วยสายตาที่ไว้วางใจเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะในยุคหลังๆ มานี้ ปัญหาใหญ่ที่ฟิลิปปินส์ปวดหัวมาตลอดก็คือ เรื่องของแก๊งสแคมเซ็นเตอร์หรือศูนย์กลางอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติ ที่มีฐานที่มั่นสำคัญอยู่ในกัมพูชา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ มันคือการค้ามนุษย์ดีๆ นี่เอง มีพลเรือนฟิลิปปินส์จำนวนมาก ถูกหลอกไปทำงาน ถูกกักขัง ถูกบังคับให้หลอกลวงคนอื่น ซึ่งรัฐบาลของมาร์กอสจูเนียร์แสดงท่าทีแข็งกร้าวกับเรื่องนี้มาตลอด เขาไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหน ถ้ามันกระทบกับคนของเขา เขาเอาเรื่องถึงที่สุด ต่างจากผู้นำบางประเทศที่อาจจะแค่แสดงความกังวล แต่ฟิลิปปินส์นี่คือการชี้หน้าเลยว่า เฮ้ ปัญหามาจากประเทศคุณนะ คุณต้องจัดการสิ อย่างที่สองฟิลิปปินส์เคยวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การเมืองภายในของกัมพูชาอยู่บ่อยครั้ง ว่ามันไม่โปร่งใส โดยเฉพาะเรื่องการสืบทอดอำนาจ เรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งเรื่องพวกนี้ในเวทีอาเซียนอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องภายใน แต่สำหรับฟิลิปปินส์ประเทศที่มีประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาอย่างยาวนาน เขามองว่ามันคือหลักการที่ยอมกันไม่ได้ และประเด็นที่ 3 ที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์อันแนบแน่นเกินเบอร์ของกัมพูชากับจีน คุณผู้ฟังก็รู้ใช่ไหมครับว่าฟิลิปปินส์กับจีนมีปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้กันอยู่หนักขนาดไหน การที่กัมพูชาเปิดทางให้จีนเข้ามาตั้งฐานทัพเรือ หรือมีอิทธิพลในประเทศตัวเองมากเกินไป ในสายตาของฟิลิปปินส์มันคือการบ่อนทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด มันคือการชักศึกเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นภาพมันชัดเจนมาก ใช่ไหมครับ กัมพูชาเลยต้องรีบวิ่งแจ้นไปหาคุณอันวาที่มาเลเซีย พยายามจะเจรจา พยายามจะปิดดีลทุกอย่างให้มันจบภายในปีนี้ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเรื่องมันลากยาวไปจนถึงปีหน้าที่ฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นประธานอาเซียนเมื่อไหร่ โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าเกมเปลี่ยน เรื่องที่เคยคุยกันง่าย ๆ มันจะไม่ง่ายอีกต่อไป เรื่องที่เคยถูกมองข้าม มันจะถูกหยิบขึ้นมาขยี้บนโต๊ะประชุม และกัมพูชาจะไม่มีทางได้ลอยนวลเหมือนที่เคยเป็นมาแน่นอน แล้วพอมาถึงตรงนี้ ประเทศไทยเราควรทำยังไง คำตอบที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังก็คือ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่ฟังเสียงหายใจของอาเซียนให้ดีๆ ก็พอ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดของไทยในตอนนี้ คือการรอเวลาครับคุณผู้ฟัง ไม่ต้องไปโวยวาย ไม่ต้องไปตีโพยตีพายเรื่องเขตแดน ไม่ต้องไปขอร้องให้ใครมาช่วยเรา เพราะพายุลูกใหญ่กำลังจะพัดมาช่วยเราเองโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ สิ่งที่เราควรทำคือการสานสัมพันธ์แบบมนุษย์กับฟิลิปปินส์ ผมใช้คำว่าแบบมนุษย์นะ ไม่ใช่แบบนักการทูต หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราแค่ต้องแสดงน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่มันจริงใจ อย่างที่ผมเปรยไว้ตอนต้น สมมุติว่าฟิลิปปินส์เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เราก็แค่ส่งข้าวสาร ส่งความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขไปให้ ไม่ต้องเยอะแต่ให้ด้วยความจริงใจ หรือมีความร่วมมือเล็กๆ น้อยๆ แลกเปลี่ยนนักศึกษา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะในทางประวัติศาสตร์แล้ว ไทยกับฟิลิปปินส์เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใหญ่โตต่อกันเลยนะครับ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอด และที่สำคัญที่สุดคือ ธรรมชาติของฟิลิปปินส์เขามักจะยืนอยู่บนหลักการของอาเซียน ไม่ใช่ยืนอยู่บนอารมณ์ของประเทศที่อยู่ติดกัน เขาจะมองภาพรวมของภูมิภาคเป็นหลัก ไม่ได้มองแค่ว่า เอ๊ะ ประเทศนี้ติดกับฉัน ฉันต้องเข้าข้าง ไม่ใช่เลย ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเต้นล็อบบี้ หรือไปตั้งตัวเป็นศัตรูกับใครให้มันโจ่งแจ้ง แค่เราทำตัวของเราให้ดี รักษาความสัมพันธ์อันดีกับมิตรประเทศตามปกติ ที่เหลือเดี๋ยวกลไกของอาเซียน และธรรมชาติของฟิลิปปินส์เขาจะจัดการคนที่กำลังยุ่งอยู่กับเราให้เอง โดยที่เราไม่ต้องเปลืองน้ำลายสักคำเดียว ฮึนี่แหละครับ คือความเหนือชั้นของการทูตแบบเงียบๆ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เดินหมากทุกตัวอย่างมีความหมาย แต่คุณผู้ฟังครับ เกมนี้มันยังไม่จบแค่นี้นะ การที่ฟิลิปปินส์จะขึ้นมาเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า มันเป็นแค่โอกาสทองในระยะสั้นเท่านั้น เราต้องมองไปไกลกว่านั้น เราต้องเตรียมหมากสำหรับ 5-6 ปีข้างหน้า ในวันที่กัมพูชาจะวนกลับมาเป็นประธานอาเซียนอีกครั้ง ฮะ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง ตามวงรอบของอาเซียน อีกไม่นานเกินรอ กัมพูชาก็จะกลับมานั่งหัวโต๊ะอีกครั้ง และถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ถ้าประเทศไทยเรายังไม่เตรียมตัว ยังไม่เสริมความแข็งแกร่งของตัวเอง เราจะกลับไปอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบอีกครั้ง และอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างล่ะ อย่างแรกเลยคือข้อมูล เราต้องเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ได้มากที่สุด ท่าทีของแต่ละประเทศ คำพูดของผู้นำแต่ละคน ข้อตกลงที่เกิดขึ้น ทุกอย่างคือจิ๊กซอว์สำคัญที่เราจะนำมาใช้ต่อรองในอนาคตได้ อย่างที่สองคือการเสริมกำลังพล ผมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องการทหารอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงการเสริมความแข็งแกร่งในทุกๆด้าน เศรษฐกิจเราต้องดี สังคมเราต้องมั่นคง การเมืองเราต้องมีเสถียรภาพ เมื่อเราแข็งแกร่งจากภายใน เสียงของเราบนเวทีโลกมันก็จะดังขึ้นเองโดยอัตโนมัติ และอย่างที่ 3 คือการสร้างพันธมิตรเงียบๆ ทั้งในและนอกภูมิภาค เราต้องสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่นๆ ที่มีแนวคิดคล้ายๆกับเรา ที่ยึดมั่นในหลักการ ยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ พันธมิตรเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นกันชนและเป็นแนวร่วมของเราในวันที่จำเป็น ช่วงเวลาที่ฟิลิปปินส์เป็นประธานอาเซียนนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้อย่างจริงจัง ระหว่างนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าไปทำตัวเป็นภาระให้ใคร แค่อยู่ของเราให้ดี อยู่ของเราให้เหนือกว่า พัฒนาประเทศของเราไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แล้ววันหนึ่งคุณผู้ฟังเชื่อผมสิ ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องตบ เขาก็จะร่วงหล่นลงไปเองตามกาลเวลา เอาละครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันแสดงให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ฟิลิปปินส์นะไม่ใช่ศัตรูของไทยหรอกครับ แต่เขาคือลมใต้ปีกที่กำลังจะพัดเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เป็นลมที่จะพัดพากัมพูชาให้สั่นคลอนได้เมื่อถึงเวลา และหน้าที่ของเราก็แค่รอ แล้วก็เดินหมากของเราต่อไปอย่างเงียบเชียบและเยือกเย็นที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังได้ลองไปคิดกันเล่นๆนะครับ คุณคิดว่าถ้าไม่มีใครคอยประจบ หรือให้ท้ายกัมพูชาอีกต่อไป ประเทศนี้จะสามารถยืนอยู่บนเวทีโลกได้อีกนานแค่ไหน ลองคอมเมนต์คุยกันดูนะครับ